นะครับ ผมสิใส่มือซื่อๆนะครับ ตื่นมามันก็มากวนผม ผมก็สิใส่มือ สมมุติว่าผมสิซี้ให้มันเลี้ยวนะครับ เอาแบบนี้นะครับ ผมสิซี้ให้มันเลี้ยวไปทางนี้ มันสิว่าจั่งใดเด้อ <laughs> ซึ่งมันบ่รู้ภาษาเลยครับ กูต้องสอนมึงอีกด้าน <laughs> บอกว่ามึงเบิ่งนี่ดี บ่ไปเลยครับ บ่ไปเลยจะได้ก็ กูเห็นแต่ในคลิปว่าเขาซี้สิ เรามันก็เฮ็ดหน้าหมอบตะบอตะบอไป แต่ว่ามึง <laughs> มึงฮู้อยู่บ่นี่ มันบ่ฮู้เด้อครับ เดี๋ยวต้องไปสอนกันใหม่เลย เอาสินะครับบาดนี้ ของผมนะครับบาดนี้ ไป ลุกแล่นเร็ว ลุกแล่นเร็ว <laughs> ไปบาดนี้ ทั้งหน้าบ้านหมุนทั้งข้างบ้านก็ได้ ไป โอ้ สิขึ้นตัวนี้ สิขึ้นตัวนี้ สิขึ้นมอเตอร์ไซค์ เอาคันนี้มันขึ้นมาได้ มาขึ้นคันนี้เร็ว มาขึ้นช็อปเปอร์อีสานนี่ เอาขึ้นเร็ว ขึ้น เออ รถมึงนี่เร็ว <laughs> บ่มีหยัง เฮ็ดหน้าฮักแต่เด้ครับ เฮ็ดหน้าฮักแต่เด้ อันนี้เองเด้อ ทักทาย เอฟ ซี เร็ว เอา หอมแก้ม เก่งมาก <laughs> เอาไหม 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 เอาคัก หอมแก้ม เอา บักห่าดำมากวน เอา เอาขึ้นนี่เร็ว ชื่อตากูนะ <laughs> โอ้ ขึ้นมาแฮง ขึ้นมาแฮง เอา หอมแก้ม เก่งมาก คำแก้ว